นิราศภูเขาทอง มาถึงบางธรณี ทวีโศก ยามวิโยกยากใจ ให้สะอื้น โอ้สุธาหนาแน่น เป็นแผ่นพื้น ถึงสี่หมื่นสองแสน ทั้งแดนไตร เมื่อเคราะห์ร้ายกายเรา ก็เท่านี้ ไม่มีที่พระสุธาจะอาศัย ล้วนน้ำเหน็บเจ็บแสบคับแคบใจ เหมือนนกไรรังเร่อยู่เอกา ถึงเกร็ดย่านบ้านมอนแต่ก่อนเก่า ผู้หญิงกล่าวมวยงามตามภาษา เดี๋ยวนี้มอนทอนไรจุก เหมือนตุ๊กตา ทั้งผัดหน้าจับขมเหลา เหมือนชาวไทย โอ้สามัญพันแปร ไม่แท้เที่ยง เหมือนอย่างเยี่ยงชายหญิง ทิ้งวิสัย นี่หรือจิตคิดหมาย มีหลายใจ ที่จิตใครจะเป็นหนึ่ง อย่าพึงคิด ถึงบางพูดพูดดีเป็นสีสัก มีคนรักรสถ้อย อร่อยจิต แม้นพูดชั่วตัวตายทำลายมิตร จะชอบผิดในมนุษย์ เพราะพูดจา